เริ่มล้าแล้ว
พร้อมครับตอนนี้พร้อมเตรียมตัวออกเดินทางได้ครับตอนนี้ผมมาทันครับ นึกว่าไม่ทันใช่แล้วครับ เจอแล้วครับ <laughs> โอเค ครับ กำลังรวมกันแล้วเตรียมความพร้อมออกเดินทางครับตอนนี้มาเพิ่มอีกหลายลำครับ ถึงแล้วครับพุนพินครับขี่จากเกาะลำพูนะครับ ขี่จากเกาะลำพูมากินข้าวมันไก่ที่บ้านเพื่อนกันนะครับเพื่อนเล่นเจ็ตสกีด้วยกัน นะครับมากัน หลายลำครับ มากัน10 กว่าลำนะครับ นี่ครับ พุนพินครับ นี่สะพาน ครับสะพานสงครามโลกครั้งที่2ครับอยู่ข้างด้านหลังครับ นี่ครับน้องโดมครับ
ครับผม
น้องโดมเจ้าของลานเจ็ตสกีนะครับ น้องบ่าวน้องชายอีกหลายท่านนะครับหลายคน ขี่จากเกาะลำพูมาพุนพินนะครับมาทานข้าวมันไก่นะครับ
บ้านพี่หนึ่ง
บ้านพี่หนึ่งครับ
ข้าวมันไก่โกหนึ่ง <laughs> พุนพิน
มาพุนพินอย่าลืมนะครับเช็คอินที่ร้านข้าวมันไก่โกหนึ่ง ใส่ร้านไม่ใส่ร้านไปเลย <laughs> โอเคครับ ถ้าดูในทีมเนี่ยผมน่าจะแก่กว่าเพื่อนนะครับ
หนุ่มกว่าเพื่อนครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างบนนะครับว่าเขาทำอะไรกัน
ป๋ารีบเลยเดี๋ยวป๋าไม่รอเลยเนี่ย ชิมก่อนใช่ไหมชิมก่อนเนี่ย
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ไอ้ลูกค้าช่างมัน ลูกค้าช่างมัน ไอ้เราไปก่อน มาที่พี่หนึ่งนี่
นี่ครับบรรยากาศ ไม่ต้องบอกนะครับว่าพินขนาดไหนครับ ไม่หิวครับแต่ละคนไม่หิว
ไม่หิวครับ
ไม่หิวไม่เคยหิวครับ
ไม่หิวครับนัดผมเที่ยงครับมาจะบ่ายสอง
ไม่เคยหิวครับ
มันมีสองแบบนะ
ยังไม่ชินนะ
น้ำซุปทางนี้นะครับนี่แม่บ้านนะครับ
กินคู่กับนี้
บรรยากาศดีมากครับ
เอากินกันนะ นี่เวลาทหารเรือ
โอ้เวลาทหารเรือเหรอนับกี่โมงนะเที่ยงใช่ไหมนี่บ่ายสอง
ทำ เลี้ยงเพื่อนเยอะแยะเลยครับ
ยังไม่ชินนะ
ยังไม่ชิน
บรรยากาศดีมากๆนะครับ
เราค่อยไป
เนี่ยน้องชายผมครับดูแลผมทุกทริปครับ
เที่ยงกินข้าวกันพี่ก่อน
ไม่เย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเปลี่ยนผ้าเลย
กินข้าวครับ น้ำเหรอ
มีหนัง
ดูแลทุกทริปครับ ตัวตกหลังครับ
พี่หนึ่ง ป้าไม่บอกอะไรรู้ไหมลุงแกว่ารู้ป่ะ
นี่ครับ ดูเองแล้วครับกี่ลำครับผมไม่ได้นับครับ
ขายของเนี่ยเลย
หนุกนานครับหนุกนาน
เที่ยวได้ขนมจีนเที่ยวนี้ข้าวมันไก่
เดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไก่จะบินหมดนะครับ ครับ
ไม่เจอ
บรรยากาศเพื่อนพ้องน้องพี่กันนะครับ
อยากไป
ดูแล้ว
ลงเดี๋ยวไป
ผมต้องปิดกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวไก่บินครับ นี่ครับ พี่สาวกับแม่บ้านนะครับ ที่เรากินข้าวกันเมื่อกี้นะครับห่อหมกปลากระพงนะครับเที่ยวก่อนแกสองแกวันนี้อีกแกไม่ได้มานะครับมาแกผู้ชายอยากเดียวมาเที่ยวตามห่อหมกปลากระพงข้าวมันไก่นะครับมีห่อหมกปลากระพง นะครับ
ยังไม่ได้กิน ไม่แต่ยังไม่ตาย ตายกลางทาง
มาฆ่าเราถึงบ้านเลยกินข้าวเสร็จเผาบ้านเพื่อนเรา เผาเพื่อ
ครับหนุกนานครับ
เจ้าของบ้าน
เดี๋ยวทริปต่อไปไปไหนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายลง YouTube ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รู้กันอีกนะครับ
เจ้าของบ้าน
ดูท้องก็รู้นะครับว่า ไม่ค่อยอิ่ม
โอ้ยอิ่ม
นี่ครับเจ้าของบ้านครับเจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านครับ ย้อนแสงนิดๆนะครับ ทางโน้นน่าจะเพิ่งจีบกันนะครับสองคนโน้น น่าจะมี
นี่รู้ไหมครับ
ซองสีชมพูอีกไม่นานนี้
เวลาถ้าพาเด็กมาจะตายตรงไหนรู้ไหมครับตายกล้องนี่
<laughs> นี่ครับผมได้มางานนี้เพราะคนนี้ครับ ชักชวนผมมารู้จักทีมอีกหลายๆคนนะครับ น้องโดม
เนี่ยเวลาออกทะเลนี่
เจ้าของลานเจ็ตสกี
เวลาออกทะเลนี่ผมรู้แล้วเนี่ยใครน่ากลัวเนี่ย
นะครับท่าเจ็ตสกีที่หลังเกาะลำพูนะครับ
โตคนนึง
ลาก่อนพุนพินครับ อิ่มแล้วเดินทางต่อ นะครับ <laughs> เดินทางต่อยังไม่รู้เป้าหมายครับไม่รู้ไปเกาะลำพูหรือว่าไปทำ music กันแถวไหนนะครับ เดี๋ยวก็ตามน้องๆกันไปดู นะครับ นี่ครับนี่ครับจัดเต็มครับจัดเต็มครับ จัดเต็มครับ ปรากฏว่าน็อตขาดนะครับไม่รู้น็อตตัวไหนนะครับเนี่ย ช่าง เป็นทั้งช่างเป็นทั้งคนดูแลเพื่อนในก๊วนนะครับน้องโดมมาช่วยซ่อม น่าจะต้องลากแล้วครับ ต้องลากไป น่าจะต้องใช้เจ็ตสกีที่มีพลังงานเยอะๆ <laughs> จริงๆแล้วเรือวิ่งเร็วนะครับแต่ว่าช่วยกันลากเรือนะครับลากเรือ บ่งบอกถึงสปิริตนะครับการดูแลกันนะครับไปกันเป็นระบบทีมนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเอารถมาเพื่อ ลากเทรลเลอร์มารอรับ นะอีกกลุ่มหนึ่งก็ดูแลกันนะครับไปเป็นเพื่อนกันไม่ทิ้งกันนะครับ วันนี้ แกวินเทจนะครับ เวฟรันเนอร์ของผมนะครับ ไม่ขี้งอนนะครับ ขี่ ยิ้มสบายครับวันนี้ <laughs> นี่ไงครับตัวผมครับ แก่อีกแล้วครับ หนวดเคราเต็มรุงรังครับ ขี่ไปขี่มาออกปากน้ำไปแล้วครับพี่น้อง จากพุนพินมาออกปากน้ำอีกแล้ว <laughs> น้ำมันไม่หมดหนึ่งถังไม่จอดครับ นั่นต้นแหวนได้ถูกล้ำไหมครับ เขาวางเดียวเขาติดกลับแล้วแหละ นี่ครับลงไปหาหอยขาวครับ ขี่หลายกิโลแล้วหลายลิตรแล้ววันนี้เบื่อครับแวะ คลำเขาเรียกคลำหอยครับคลำหอย ไอ้หอยตัวเล็กๆนี่แหละครับที่เสียไปหลายบาทครับหอยตัวใหญ่ไม่ค่อยเสียแล้วครับหอยตัวเล็กเนี่ยเสียตังค์หลายบาท
เยอะไหมเยอะไหม
นี่ครับมาเพิ่มอีกหลายลำครับมาหาหอยกันครับเมื่อกี้
ได้หอยมาหลายตัวเลยครับ
หอยครับ หอยกระป๋องครับ
อย่าพูดเรื่องหอย ก็ดับแล้วก็ดับแล้ว เดี๋ยว ขอน้ำเปล่า เลิกเบียร์แล้วเมื่อนั้นกินแต่ลายอย่างเดียว
นี่ผมเสือนี่ไปตันนะนี่